สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของเตยหัตถยาบำรุงสุข ตัวบอลเร็วของทีมชาติไทยมาฝากกันค่ะ ต้องบอกว่าจุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับเตยหัตถยาบำรุงสุข ระบายความในใจหลังวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราคว้าเหรียญเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โดยเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งทีมชาติไทยของเรานะคะ สามารถคว้าเหรียญทองแดงได้ตามเป้าหมาย หลังเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ในรอบชิงอันดับ สาม ค่ะ และเหรียญทองแดงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะคะ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราได้เหรียญเอเชียนเกมเป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันแล้วค่ะ หลังจากที่เคยได้เหรียญทองแดงเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีใต้ และเหรียญเงินเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย ด้านเตยหัตถยาบำรุงสุขนะคะ ผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วที่คว้าเหรียญเอเชียนเกมได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน เหรียญเงินนะคะ เธอคว้าไปเมื่อปี สองพันสิบแปด และเหรียญทองแดงนะคะ เธอคว้าได้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ต้องบอกว่าเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามาจัดในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็เพราะว่าจีนเนี่ยขอเลื่อน เพราะว่าเจอกับวิกฤตของโควิดที่นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเตยนะคะได้มาโพสต์ความในใจหลังจบการแข่งขัน ซึ่งที่ผ่านมานะคะต้องเจอกับดราม่าบนโลกโซเชียลถาโถมมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในขณะที่นักกีฬาต้องกรำศึกหนักมาอย่างยาวนาน สำหรับผลงานรายการสำคัญของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ในปีนี้ประกอบไปด้วย ซีเกม เราได้เหรียญทองนะคะ รายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ เราจบอันดับที่ สิบสี่ แล้วก็รายการ ซี วี ลีก ค่ะ แชมป์ทั้งสองสนามเลยนะคะ และต่อมาค่ะก็ชิงแชมป์เอเชียค่ะ เราได้แชมป์นะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยรายการคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่ประเทศโปแลนด์ เราจบอันดับที่ สี่ ของกลุ่ม C ค่ะ และต่อด้วยล่าสุดนี้นะคะ รายการเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเราคว้าเหรียญทองแดงมาได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เตยหัตถยาบำรุงสุขได้โพสต์รูปฉลองชัยชนะ และเหรียญทองแดงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง พร้อมข้อความค่ะ เธอโพสต์ว่า The nineteen Asian Games Hangzhou สองพันยี่สิบสอง ภูมิใจและให้กำลังใจตัวเองกันเยอะๆ เราทุกคนรู้ดีว่าเราทำอะไร เราเป็นอะไร อย่าให้ค่ากับอะไรที่ไม่ควรให้ค่า แต่ให้ค่าตัวเองเยอะๆก็พอ เรียกได้ว่าเตยหัตถยาออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ หลายๆคนอ่านแล้วก็รู้สึกสะอึกแล้วก็จุกไปตามๆกันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจริงๆของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะรู้เลยว่าปีนี้วอลเลย์บอลสาวไทยของเรา มีรายการแข่งขันเยอะมากๆนะคะ และเราก็ไม่เคยเปลี่ยนชุดเลยนะคะ มีสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันบ้างในบางรายการ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นตัวหลักก็จะได้ลงทุกรายการเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนักกีฬาของเราก็ใช้ร่างกายมาอย่างหนักนะคะ แล้วก็รายการเอเชียนเกมนี้ก็เป็นรายการส่งท้ายของปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเธอทำได้ขนาดนี้เราก็ต้องชื่นชม และให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทยของเรากันเยอะๆนะคะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลบางกลุ่มนะคะ เราก็เข้าใจดีว่าคุณคาดหวังไว้เยอะ แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่านักกีฬาของเรามีอยู่แค่เท่านี้นะคะ เราใช้งานกันเท่านี้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจพวกเธอด้วยนะคะ และเหรียญทองแดงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคะ เหรียญทองแดงที่ได้มาก็ถือว่าเรายังได้ขึ้นโพเดียมในปีนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมนักกีฬาไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง กับการที่เตยหัตถยาบำรุงสุขนะคะ ตัวบอลเร็วทีมชาติไทยของเราออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ